N G Animation ขอเสนอ ไทยลี้ลับ เดอะซีรีส์ กลางทุ่งนาอันเงียบสงบ ของจังหวัดหนึ่งในประเทศไทย ชาวบ้านกำลังขุดบ่อบาดาลอย่างที่ทำเป็นประจำ แต่ครั้งนี้ พวกเขากลับเจอบางอย่าง ที่ไม่คาดคิด มันคือหีบไม้โบราณ ที่ทั้งเก่าและมีคราบเลือดแห้ง ติดอยู่ตรงขอบ ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน หรืออยู่ใต้ดินนี้มานานเท่าไหร่ ชายคนหนึ่งชื่อ ลุงสิงห์ ตัดสินใจนำหีบนั้นกลับบ้าน โดยไม่สนคำเตือน จากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ที่บอกว่า ของที่มันไม่ใช่ของเรา อย่าเอามาไว้ใกล้ตัว หลังจากวันนั้น ทุกคืนลุงสิงห์จะได้ยินเสียงคนเดินลากขาอยู่รอบบ้าน แม้ไม่มีใครอยู่ใกล้เลยก็ตาม เช้าวันต่อมา เขาพบรอยมือเปื้อนดินเต็มหน้าต่าง เหมือนมีใครพยายาม ที่จะปีนเข้ามา ลุงสิงห์เริ่มเปลี่ยนไป นอนน้อย ตาแดง พูดคนเดียว และบางคืนก็หัวเราะในความมืด และตะโกนดังว่า มันกลับมาแล้ว มันยังไม่ไปไหนเลย คนในหมู่บ้านเริ่มลือกันว่า มีเงาของผู้หญิงผมยาว เดินอยู่รอบๆบ้านลุงสิงห์ หลังเที่ยงคืน แต่ทุกครั้งที่เดินไปดู กลับไม่มีใครอยู่เลย คืนหนึ่ง หีบไม้เปิดออกเอง ภายในมีเพียงผ้าไหมเก่าๆ พันสิ่งของบางอย่างที่คล้ายกับ กระดูกนิ้วมือของมนุษย์ เมื่อลุงสิงห์สัมผัสของในหีบ ร่างของเขาก็ชักเกร็ง และดวงตากลายเป็นสีขาว เสียงแปลกประหลาดหลุดจากลำคอ ที่ไม่ใช่เสียงของเขาเลย และคืนนั้นเอง เสียงของผู้หญิงก็ได้ยินชัดขึ้น เสียงที่พูดว่า เจ้าคือของข้า ของข้า ข้าอยู่ตรงนี้มาตลอด หลังคืนนั้น หมู่บ้านเริ่มมีเหตุการณ์ประหลาด วัวตาย เด็กน้อยป่วยกระทันหัน คนฝันร้ายพร้อมกันทั้งคืน ผู้เฒ่าผู้แก่รวมตัวกันทำพิธีขับไล่ แต่ดูเหมือนจะสายไปแล้ว วิญญาณที่อยู่ในหีบ ไม่ใช่วิญญาณธรรมดา แต่เป็นเจ้าของของ ที่ถูกฝังทั้งเป็นในอดีต ตำนานของหีบใบนี้ เล่ากันว่า มันเคยเป็นของหญิงชาววังผู้หนึ่ง เธอถูกใส่ความว่าเป็นเมียน้อยหลวง แล้วถูกลงโทษอย่างไร้ความเป็นธรรม เธอถูกจับฝังทั้งเป็นพร้อมหีบสมบัติ เพื่อไม่ให้ใครได้ครอบครอง แต่จิตใจที่เต็มไปด้วยความอาฆาต กลับไม่ยอมตายไปด้วย หลายร้อยปีผ่านไป หีบนั้นยังคงสาปแช่งใครก็ตามที่เปิดมัน มันไม่ต้องการให้ใครเอาไป มันต้องการให้เจ้าของมันกลับมา ลุงสิงห์ในตอนนี้ ไม่ใช่ลุงสิงห์คนเดิมอีกต่อไป น้ำเสียง ท่าทาง และแม้กระทั่งการพูด กลายเป็นของผู้หญิงคนนั้นไปจนหมด เมื่อชาวบ้านเชิญหมอผี เข้ามาทำพิธี สิ่งแรกที่หมอพูดคือ เจ้าของของยังไม่ไปไหน เขาอยู่ในร่างนี้แล้ว หมอผีแนะให้ฝังหีบกลับคืนจุดเดิม และห้ามพูดถึงชื่อของเธออีก แต่มีคนหนึ่งในกลุ่มพูดออกไปว่า ใช่แม่นวลใช่ไหม คืนนั้น เงาของแม่นวลปรากฏชัดเจนครั้งแรก เธอยืนอยู่ที่ข้างเตียงลุงสิงห์ พร้อมรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของมนุษย์ วิญญาณของแม่นวลเริ่มเดินทางเข้าฝัน คนในหมู่บ้าน และบอกว่า ใครแต่ของข้า ต้องตายทีละคน คนแรกที่ตาย คือชายหนุ่มที่เคยถือหีบ ศพเขาแข็งแกร่ง และมีรอยนิ้วมือทั้งสิบฝังลึกที่ลำคอ ข่าวลือกระจายไปทั่ว หมู่บ้านนี้ไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน หลังพระอาทิตย์ตก แม้แต่หมา ก็เห่าแต่ในความมืด เสียงของแม่นวลดังอยู่ทุกคืน เธอร้องเพลงกล่อมเด็ก เสียงหวานแต่ผิดปกติ ไม่มีเด็กคนไหนในหมู่บ้าน หลับได้อีกเลย และในคืนนั้นเอง ลุงสิงห์เขียนจดหมายสั้นๆ ว่าข้าคืนของให้แล้ว แต่เขาไม่ยอมไป รุ่งเช้า ชาวบ้านพบศพลุงสิงห์นอนฟุบอยู่ที่พื้นหน้าบ้าน ชาวบ้านพากันตกใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้น งานศพของลุงสิงห์ถูกจัดขึ้นอย่างเงียบๆ แต่คนที่มาร่วมงานทุกคน ได้ยินเสียงกระซิบว่าข้าจะกลับมา ในร่างถัดไป หนึ่งปีผ่านไป หีบนั้นก็ยังอยู่ที่วัด แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หรือเปิดมัน ยกเว้นพระลูกวัดบวชใหม่ ที่ไม่รู้เรื่องราว ทันทีที่เปิดฝาออก เสียงร้องไห้ของผู้หญิง ก็ดังลั่นไปทั้งอุโบสถ เสียงที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน แต่ทุกคนได้ยินมันพร้อมกัน หลังจากวันนั้น พระรูปนั้นเริ่มมีพฤติกรรมแปลก นั่งพูดคนเดียว ใช้คำโบราณแบบหญิงสูงศักดิ์ และทุกคืน เขาร้องเพลงกล่อมเด็ก คืนหนึ่งมีคนเห็นเงาของแม่นวลยืนอยู่หลังพระรูปนั้น แต่ครั้งนี้ เธอไม่ได้ยิ้ม แต่เธอกลับร้องไห้ หมอผีคนเก่า ถูกเชิญกลับมาอีกครั้ง เขาพูดเพียงประโยคเดียว ของเก่าก็ต้องกลับไปที่เดิม แม้จะต้องแลกด้วยชีวิต พวกเขานำหีบกลับไปยังป่าโบราณที่เคยฝังไว้ แต่ตอนเริ่มขุด ทุกคนได้กลิ่นหอมแปลกๆ เหมือนกลิ่นน้ำอบ ปนกลิ่นเลือดสดๆ ข้างล่างนั้น ไม่ใช่แค่หลุม มันคือร่างของหญิงสาวที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี หมอผีเริ่มพิธีส่งวิญญาณ และขอให้ทุกคนห้ามพูดห้ามขัดจังหวะ แต่มีเด็กคนหนึ่ง ร้องไห้ขึ้นมากลางพิธี ทันใดนั้น วิญญาณของแม่นวลก็ปรากฏขึ้น เธอเดินเข้ามาอย่างช้าๆ สีหน้าเธอไม่ได้โกรธ แต่เต็มไปด้วยความเศร้า เธอพูดเพียงสั้นๆว่า ข้ารอใครสักคน ที่ฟังข้า ไม่ใช่ตัดสินข้า แล้วเธอก็ค่อยๆหายไป ในสายหมอกตอนเช้าตรู่ หลังพิธี ทุกอย่างกลับเงียบสงบ หีบถูกฝังกลับไปที่เดิม แต่คนในหมู่บ้าน ไม่เคยกล้าเข้าใกล้ป่าอีกเลย พระรูปนั้น ออกจากวัดในคืนนั้นเอง ไม่มีใครรู้ว่าไปที่ใด แต่มีคนบอกว่า ได้ยินเสียงร้องเพลงกล่อมเด็ก ในวัดร้างใกล้ชายป่า ในช่วงที่ทำพิธี หมอผีทิ้งประโยคสุดท้ายว่า ของบางอย่างไม่ได้มีเจ้าของ แต่มันเลือกคนได้ หลายปีผ่านไป มีผู้หญิงคนหนึ่งมาทำบุญที่วัด เธอสวมชุดไทยแบบแม่นวลไม่มีผิด เธอพูดว่า หีบนั้นอยู่ที่นี่มาตลอด ข้าเพียงกลับมาเยี่ยมมัน เธอหายไปต่อหน้าต่อตา เหลือเพียงกลิ่นน้ำอบ และเสียงหัวเราะเบาๆ เหมือนเสียงจากอดีต หลังเหตุการณ์นั้น ทุกอย่างเหมือนปกติ แต่ในคืนพระจันทร์เต็มดวง แสงไฟจากป่าด้านหลังวัด จะลุกขึ้นเองเสมอ ผู้คนเริ่มเล่าขานกันว่า แม่นวลยังคงวงเวียน ไม่ใช่เพื่อทำร้ายใคร แต่เพื่อปกป้องหีบของเธอ หีบที่ใส่บางสิ่ง มากกว่าวัตถุธรรมดา ไม่มีใครรู้ว่าในหีบนั้นคืออะไร อาจเป็นของรัก อาจเป็นสัญญา หรืออาจเป็นคำสาป ทุกวันนี้ หีบนั้นยังอยู่ อยู่ในตำนาน อยู่ในความกลัว และความเคารพ เพราะของบางอย่าง ไม่ใช่แค่โบราณ แต่มันมีชีวิต และมันจะจดจำคนที่เคย แตะต้องของมัน ได้เสมอ แล้วคุณล่ะ ชอบเรื่องราวเหล่านี้ไหม คอมเมนต์ไว้ได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป